เราอีกนู้นนะเอากล่องออกไปสิ
มันต้องเซ็นเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณข้าวไก่แจ้ของมติชนนะครับที่นำข้าวสารและเครื่องอุปโภคนะครับมาสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของ พี่น้องอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับที่ มีความต้องการเนื่องจากถูกน้ำท่วมมากนะครับการเดินทางก็ลำบากตอนนี้ต้องใช้เรืออยู่นะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับข้าวไก่แจ้มติชนครับขอบคุณครับ
ไปฝั่งนี้ครับ
ไปทางไหนคะ
ถ้าจะไปนู่น
นับต้นนับเช็คดิ
ครับ
นับดังๆ
สิบเอ็ดล่ะ มาทางหมู่
ชนดินนะถ้าชนดินเป็นถนน
ตรงนี้นะตรงนี้เลย
ช่องนี้เลยค่ะ
ได้ปลาใหญ่ไหม
บนถนนมัน
เรือใหญ่
ของนายสี่สิบไร่
ซึ่งตรงนี้จะเป็นทุ่งรับน้ำอยู่เป็นประจำใช่ไหม
ก็เหมือนของของที่ ท่วมเยอะแบบนี้
อันนี้เยอะที่สุดในรอบเท่าไหร่คะ
มีตะขายอะ
สิบปียี่สิบปีได้แล้วนะคะที่เยอะแบบนี้นะคะแต่ปกติก็ท่วมทุกปีแต่ไม่เยอะแบบนี้ค่ะ
อ่าเราถึงบ้านป้านีกันแล้วนะคะ
ป้านีลงเรือมาหน่อยมารับของ
อ่าเห็นหน้าป้านีชัดๆกันแล้วนะคะ อันนี้คือป้านีค่ะใช่ไหมอ่า ป้านีฝากอะไรเป็นกำลังใจถึงคนอื่นไหม
ให้สู้ๆค่ะให้สู้ๆกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือหมู่หกเกาะ
ไปตามกำหนดการแค่นั้นแหละ
ยังขาดแคลนอะไรบ้างที่ยังจะเป็นต้องที่พี่บอกเมื่อกี้นะบ้านของหลังอะ แล้วก็ไป
อันนี้หมู่อะไรนี่หมู่
โอเคลุงครับทุกคนลุงถือข้าวไว้หน่อยนะฮะถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อน
ใจ
ไม่ทุกไม่ไม่ทุกไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรครับปกติอะครับปกติมันเป็นธรรมชาติเขาเราก็ทำตัวปกติ เดียวเหรอ ลืมไปเนี่ยลืมลืมวันนึงอะ
กลัวไฟอะเนาะ
กลัวไฟอะ
ดีแล้วที่ลุง
ไปขอบคุณมาก มาจะผ่านตรงทาง